บริษัท ออ แดท วัน จำกัดจัดงานเปิดตัว วันซ์ออล มิวสิค ค่ายเพลงเพื่อการให้มากกว่ารับ นำโดยคุณราวัลย์ จเรวงศ์ ประธาน วันซ์ออล มิวสิค พร้อมด้วยคุณปู-ภีมเขต บุตรเพชรวรัท และคุณธีรศักดิ์ วดีศิริศักดิ์ สองผู้อำนวยการบริหาร โดยมี เรนโบว์ เป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของค่าย คุณราวัลย์ จเรวงศ์ ประธาน วันซ์ออล มิวสิค ก็กล่าวถึงความมหัศจรรย์จากพลังของการให้ ที่นำพาชีวิตมายืนอยู่ในจุดนี้ว่าจุดเริ่มต้นของบริษัท ออ แดท วัน จำกัด เป็นบริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์ เวชสำอาง และอาหารเสริม ซึ่งเรามีแนวคิดสำคัญคือพอมีก็ต้องให้ ดังนั้นกำไรจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในทุกๆอย่างของ ออ แดท วัน จะถูกหักเพื่อคืนกำไรสู่สังคม ส่งต่อบริจาคต่อยอดในหลายๆโครงการ ทำให้ได้พบกับความสุขที่ไม่ได้ตั้งต้นด้วยผลกำไร จากนั้นจึงต่อยอดแนวคิดการแบ่งปันด้วยการก่อตั้งทีมฟุตบอลออลสตาร์ในชื่อว่า One United โดยมีเทอุเทนพรหมินทร์และบีสวิทเพชรพิเศษสิริเป็นกัปตันทีม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาล ซึ่งก็สามารถบรรลุวัตถุประสงค์เกินเป้าหมายที่วางไว้เช่นเดียวกัน กับ วันซ์ออล มิวสิค ที่เริ่มต้นขึ้นด้วยแนวคิด Corporate and Sharing ทุกๆกิจกรรมของ วันซ์ออล มิวสิค นอกจากจะมอบความสุขให้กับแฟนเพลงและตัวศิลปินแล้ว กำไรจากการจัดกิจกรรมจะถูกส่งต่อไปยังสังคมอีกด้วย
ก็ขอบคุณนะคะที่ที่วันนี้เราได้มาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งนะคะ ก็ วันซ์ออล มิวสิค ค่ายใหม่ที่ ยิ่งใหญ่สำหรับเอ่อวงการบันเทิงหรือเอ่อเรื่องของเพลงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับรุ่นพี่เอ่อทั้งพี่ปูพี่อุ่น แล้วก็พี่พี่เรนโบว์นะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมมือกันเขาเรียกว่า Corporate and Sharing ร่วมมือแล้วก็แบ่งปันกันเอ่อเวลาเรามีนะคะ ทุกทุกคอนเสิร์ต อ่าทุกกิจกรรมเราจะมีจัดสรรทุกทุกกิจกรรมให้กับสังคมค่ะ
ก็เร็วๆนี้คงจะมีคอนเสิร์ตให้ชมกันนะครับ ทั้งศิลปินทุกคนในค่ายนะครับ เป็นการแนะนำตัว แล้วก็จริงๆวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับเอ่อเกินความคาดหมายครับ ไม่คิดว่าสื่อจะให้ความสนใจขนาดนี้นะครับ ต้องต้องขอฝากค่ายเพลงใหม่เล็กๆ อย่าง วันซ์ออล มิวสิค ให้ติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ รู้สึกรู้สึกซาบซึ้งและดีใจมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ อย่างนี้ฮะ จริงๆเราเปิดโอกาสนะครับ วันนี้เราเราเริ่มที่วัยรุ่นเพราะวัยรุ่นเนี่ยของเขาเยอะ แต่ต่อไปเนี่ยเราอาจจะเปิดสำหรับเอ่อวัยอื่นๆอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเอ่อเด็กหรือว่าคนที่สูงวัยสวนะครับ คือวันนี้เราพยายามจะแสดงให้เห็นว่าทุกช่วงวัยที่เราไปมอบความสุขให้จริงๆนะครับ เราไม่ไม่มีการแบ่งแยก เพราะเราเชื่อว่า ดนตรีมันเป็นภาษาสากลแล้วทุกคนจะมีความสุขในการฟังเสียงเพลงครับ
ครอบครัวฮะได้มาเป็นครอบครัวเรียกว่าเป็นครอบครัวดีกว่านะครับของ Once All Music ก็รู้สึกดีใจ แต่คนที่ที่จะพูดข้อมูลได้ก็คือไอ้คนนี้แทนดีกว่านะครับ
ครับหมายถึงว่า ฝั่งเราก็คือที่จะดูแลเรื่องเรื่องดนตรีนะครับเรื่องเรื่องดนตรีเรื่องศิลปินต่างๆคัดเลือกก็จะคัดเลือกด้วยกันนะฮะผู้บริหารทั้งสี่คนห้าคน เราก็จะคัดเลือกศิลปินมาว่าจะเป็นแนวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะคุยกับน้องๆอยากจะให้เป็นเพลงน้องๆที่น้องๆชอบอยากให้น้องๆทุกศิลปินมีส่วนร่วมครับไม่ใช่ เห็นเขาเป็นหุ่นยนต์ไม่เอาฮะแบบเก่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับเราอยากให้น้องมา ห้าสิบห้าสิบอย่างต่ำ
ให้มาให้มาปล่อยของเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ขอขออนุญาตถามกลับนะครับวันนี้วันนี้เพลงไพเราะไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้อินเข้าไปเลยอินอินเข้าไปกับเพลงเลยเพราะจริงๆอุ่นเองอ่ะเป็นคนเขียนเพลงที่ต้อมชอบอยู่แล้วอย่างเช่นนะถ้าเป็นชุดเก่าๆก็มีอย่าหวั่นใจ คำง่ายๆเลยด้วยดวงใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่เป็นแฟนเพลงเรนโบว์จะรู้จักดีว่าเพลงพวกนี้ภาษาไม่ได้อะไรมากมายเลยภาษาง่ายๆฟังชัดเจน สื่อได้ง่ายเลยนะครับก็เลยพอพอเขาแต่งเพลงนี้มาปิ๊งเลยได้เลยได้เลยมาพี่อุ่นลุยกันอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
สรุปมีมีกี่เพลงของเรนโบว์ครับในเพลงกระซิบรักพี่ต้อม
ไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปเล่นเกม
เอาไว้เป็นคำถาม
มีความในใจแน่นอนมีความใน
ก็ในนาม ประธาน วันซ์ออล มิวสิค นะคะก็ ขอฝาก วันซ์ออล มิวสิค ค่ายใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ที่เรามีแล้วก็เราก็ให้แล้วก็แบ่งปันนะคะก็เราเชื่อว่าบทเพลงทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ทำให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ให้สื่อมวลชนได้รับรู้ว่าเสียงเพลงมันให้ความรักความใส่ใจแล้วความสุข กับทุกคนได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนครับผมถ้าอยากฟังเพลง
ก็ วันซ์ออล มิวสิค มีทุกช่องทางค่ะทาง Facebook TikTok แล้วก็ Instagram ได้ ขอบคุณค่ะ